มันคือดูนี่นะทุกคนดูนี่ดูนี่ มันคือการสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้แล้วมันจะให้รหัสมาเลยทันที you must check it นะ คือมันบอกว่าให้เราเช็คตรงนี้นะ ให้เราสแกนเข้าไป แล้วมันเช็คได้จริงๆแล้วมันจะบอกรหัสมันเลยนะ ทันที ซึ่งผมหาวิธีได้จากการเป็นนักสืบยูทูบเบอร์จบ เปิด YouTube แล้วก็หาเลย โอ้มันหายากมากนะ มันมันแบบโอ้โห ต้องมาสแกนตรงนี้เลยเหรอวะเพื่อน แล้วใครมันจะไปรู้วะ เนี่ยผมต้องมาตั้งสแกนหน่อยดูดิ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มองเห็นปะมองไม่เห็นอะเนี่ยเออเดี๋ยวนะ ไม่น่าเห็นนะเออแต่มันเป็นเนี้ยเป็นเนี้ยมันรูปเนี้ยเป็นรูปคนเนี้ย ขึ้นมาเงี้ย โอ้โห คุณพี่เกินปุยมุย ต้องมานั่งสแกน คิว อาร์ code นะถึงจะได้รหัสมา เฮ้ย